สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ระวังโดนน็อคเอาท์ด้วยคำปฏิเสธ สวัสดีครับ ผม Somprasong Dangvisut หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามโค้ช AD2P นะครับ ข้อความต่อไปนี้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ลองคิดตามดูว่ามันจริงหรือไม่ครับ การปิดการขายก็เหมือนกับการขับรถยนต์ จากเกียร์1ที่เริ่มต้นอย่างเชื่องช้า เรื่อยไปสู่เกียร์ 5 แห่งความเร็ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครูสอนขับรถของคุณ สอนว่าให้คุณออกรถด้วยเกียร์ 3 แน่นอนครับว่าปัญหาที่ใหญ่และน่าปวดหัวมากที่สุดในโลกของการทำธุรกิจเครือข่ายก็คือ การทำการตลาดและการปิดการขายแบบเดิมๆ ที่โดยสอนกันมาอยู่ทั่วโลกนี่ไงล่ะครับ ที่ทำให้ได้นักธุรกิจเครือข่ายที่ล้มเหลวมากมายในระบบธุรกิจเครือข่ายอย่างทุกวันนี้ไงล่ะครับ ทำไมพวกเขาจึงปิดการขายไม่ได้ และล้มหายตายจากไปจากธุรกิจนี้ทีละคนทีละคน มันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาเหล่านั้นที่ปิดการขายไม่ได้ แต่มันผิดที่คำสอนจากผู้ที่ไม่รู้จริงต่างหากครับ น่าแปลกใจใช่ไหมครับ ที่พวกเขาเหล่านั้นพยายามชวนให้คุณลงทุนด้วยเงินจำนวนมากๆ แต่พวกเขาเหล่านั้นกลับไม่รู้วิธีการเอาอะไรมาสอนให้คุณประสบความสำเร็จ พวกเขารู้แต่ว่าใครก็ได้ที่พอคุยด้วยได้ จากนั้นก็เข้าไปถึงตัว แล้วก็ใช้ทุกวิธีทาง เพื่อปิดการขายให้ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าทำไม่ได้ก็ไปหาเป้าหมายใหม่จนกว่าจะสำเร็จ ยินดีด้วยครับ ถ้าคุณทำตามนี้ คุณเรียนจบหลักสูตรได้เป็นผู้ปิดโอกาสของตัวเองที่ยิ่งใหญ่และเก่งกาจที่สุดอย่างแน่นอน ถ้าคุณจะถามว่าทำไมการตลาดเครือข่ายแบบเดิมๆถึงเป็นแบบนั้นล่ะ คำตอบก็คือมันเป็นสงครามครับ สงครามที่มีกลยุทธ์มากมายเต็มไปหมด เพื่อที่จะบุกตะลุยเข้าไปปิดการขายกับผู้ที่สนใจธุรกิจอย่างรวดเร็ว แล้วต้อนเขาเข้ามุม ตุ้ยท้องเขาจนหมดเรี่ยวแรงในการปฏิเสธ แล้วก็โชว์การปิดการขายอย่างมืออาชีพ ขอปรบมือให้สวยงามจริงๆครับ แต่สิ่งที่มืออาชีพจะได้รับก็คือ การโดนโต้ตอบหมัดเดียว น็อกเอาท์ด้วยคำปฏิเสธ คุณเคยโดนหรือเปล่าครับ เรามาดูกันครับ ที่คุณกำลังสงสัยจากบทความนี้ ถ้าอย่างนั้น แล้วฉันควรจะทำยังไง ก็แค่ทำตามวิธีการขายที่ถูกต้อง แล้วการปิดการขายก็จะง่ายเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากครับ แล้วอะไรล่ะ เป็นสิ่งที่ฉันต้องทำ เราก็แค่ต้องมองหาสิ่งที่ขาดหายไป ซึ่งมันก็คือการทำการตลาดแบบผู้รู้ หรือ Education Marketing นั่นก็คือขั้นตอนการเตรียมความพร้อมให้กับผู้มุ่งหวังจนกว่าเขาจะพร้อมรับกับการปิดการขาย เพราะมันจะเป็นไม่ใช่การนั่งรอเฉยๆ กับความหวังที่จะปิดการขายได้ แต่มันเกี่ยวกับการสอนให้ใช้วิธีการทำงานที่ถูกต้องและตรงกับปัจจัยหรือปัญหาจริงๆต่างหากครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ว่านักธุรกิจเครือข่ายมากมายทำงานอย่างหนัก แต่ทำไมสมัครคนไม่ได้สักที กับผมเองซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าทำงานน้อยกว่ามาก แต่ประสิทธิภาพในการสมัครคนสูงกว่าคนทั่วไปมากๆ ถ้าคุณต้องการเรียนรู้ในการใช้ระบบความสำเร็จที่ไม่มีวันผิดพลาด ที่เมืองไทยยังมีคนรู้จริงไม่มาก ผมได้สร้างระบบนี้เพื่อให้คนที่ต้องการประสบความสำเร็จจริงๆ ใช้เท่านั้น ไม่ใช่คนที่ต้องการแค่จะลองดู อาจถึงเวลาของคุณแล้วที่จะเข้ามารับรายได้แบบผมเช่นกันครับ เพราะคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จต้องมีก็คือทำทันทีไม่มีวันพรุ่งนี้สำหรับเขา รีบคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอเพื่อติดต่อกลับมาหาผมเดี๋ยวนี้ เพราะผมและเพื่อนๆอีกมากมายของคุณกำลังเริ่มต้นวิถีชีวิตใหม่กันแล้วครับ แล้วพบกันบนเส้นทางของความสำเร็จ สวัสดีครับ